สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งหนึ่งห้าเก้า เป็นไปไม่ได้ที่จะล้มเหลว คำพูดของเผิงไหลทำให้หว่างคิ้วการหรูเยี่ยนขดย่นเป็นปมอีกครั้งเจ้าหมายความว่าอะไรกันแน่หรือเจ้ามั่นใจในความสามารถของเจ้าวังเซียนสัญจรของเจ้าขนาดนั้นเลย ไม่ใช่ว่าข้ามั่นใจในความสามารถของเจ้าวัง เผิงไหลกล่าวออกด้วยน้ำเสียงขื่นขมแต่ในประวัติศาสตร์ของวังเซียนสัญจรหามีเจ้าวังแม้แต่คนเดียวไม่ที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ล้มเหลว นั่นเพราะบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งวังเซียนสัญจรของพวกเราได้ถ่ายทอดวิธีการข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ประการหนึ่งจากรุ่นสู่รุ่น อะไรนะ คำของเผิงไหลพอดังเข้าหูการหรูเยี่ยนก็ทำให้สีหน้าเปลี่ยนไปครั้งใหญ่ งั้นเจ้าจะบอกว่าเจ้าวังเซียนสัญจรนั่นของเจ้า มันสามารถเอาชนะหายนะทันสวรรค์และบรรลุถึงขอบเขตครึ่งเก้าเซียนตำตะได้แน่นอน หลังหน้าเปลี่ยนสีไปไม่สู้ดีการหรูเยี่ยนก็กล่าวถามเพื่อยืนยันออกมาอีกครั้ง หลังได้เห็นเผิงไหลพยักหน้าตอบรับการหรูเยี่ยนรู้สึกเสมือนโลกล่าพลิกคว่ำตะวันจันทราหม่นแสงไร้ความสว่างอันใดประหนึ่งจุดจบของโลกกำลังจะมาถึง อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่ทันไรคล้ายนางจะฉุกคิดได้ถึงบางสิ่งสองตาที่หม่นหมองพลันส่องสว่างเผยประกายจ้าขึ้นมาอีกครั้ง หายนะสู่สวรรค์อย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลาในการข้ามผ่าน สองถึงสาม วัน กล่าวได้ว่าในอีกไม่กี่วันหลังจากนี้เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าวังเซียนสัญจรจะลงมือ เมื่อนึกได้ถึงเรื่องนี้การหรูเยี่ยนหันไปมองต้นหลิงเทียนกับเคอเอ๋อที่กำลังกอดกันทันทีและไม่สนเรื่องที่จะรบกวนการจีจีวนาชนของสามีภรรยาเร่งกล่าวออกมาเสียงหนักต้นหลิงเทียนอาศัยจังหวะที่เจ้าวังเซียนสัญจรกำลังจะข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์พาพวกเราหลบหนีไปเร็วเข้า หากมันข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จ พวกเราก็ไม่มีทางหนีไปได้แล้ว เสียงที่การหรูเยี่ยนตะโกนกล่าวนั้นยิ่งมายิ่งเต็มไปด้วยความร้อนรน สำหรับเจ้าวังวิญญาณอสุราอย่างชีหนานฟงนั้นตอนแรกนางคิดว่าต้วนหลิงเทียนอาจจะอ่อนด้อยกว่าอีกฝ่ายอย่างไรก็ตามตอนนี้พอนางได้เห็นว่าต้วนหลิงเทียนสมควรทะลวงด่านพลังได้สำเร็จ จึงคิดว่าต้วนหลิงเทียนสามารถต่อกรกับชีหนานฟงได้แน่ หากแต่นางไม่ได้ล่วงรู้เลย ตอนนี้แม้พลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนจะทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนแล้วหากแต่ความแข็งแกร่งสูงสุดของเขาก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดเมื่อเทียบกับเมื่อสามปีก่อน ตอนนี้ให้เขาปะทะกับเจ้าวังวิญญาณอสุราอย่างชีหนานฟงเว้นแต่ยอดศาสตราเซียนอย่างตราผนึกมารจะมีพลังอำนาจมากพอสยบอีกฝ่ายได้หาไม่แล้วเขาก็ยากจะเป็นคู่มืออีกฝ่าย ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์งั้นเหรอ อยู่ๆได้ยินเสียงการหรูเยี่ยนดังขึ้นขัดจังหวะต้นหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะผงะไปเล็กน้อยค่อยนิ่งไปคล้ายกำลังครุ่นคิดใดบางอย่าง กลับกันด้านเคอเอ๋อพอได้ยินเสียงการหรูเยี่ยนนางก็ผละออกจากอ้อมกอดต้วนหลิงเทียนแล้วหันไปมองการหรูเยี่ยนทันทีพี่หญิงท่านบอกว่าเจ้าวังเซียนสัญจรกำลังจะข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์หรือมันคือหายนะสู่สวรรค์ เคอเอ๋อในตอนนี้เองก็รู้เรื่องดังกล่าว ว่าการข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ของตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนหมายถึงอะไรนั่นหมายความว่าหากอีกฝ่ายข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จก็จะกลายเป็นตัวตนขอบเขตครึ่งเก้าเซียนตมตะ และตัวตนขอบเขตครึ่งเก้าเซียนอมตะนั้นเพียงรอเวลาอีกไม่นาน ก็จะสามารถหลุดพ้นระนาบโลกียะสามารถขึ้นสู่สวรรค์หรือระนาบเทวโลกได้ ใช่ การหรูเยี่ยนพยักหน้าอย่างตึงเครียดขณะเดียวกันก็หันไปมองเมฆทะมึนบนฟ้าเจ้าเห็นเมฆสีดำที่มีอัศนีสีม่วงแลบลั่นตรงนั้นหรือไม่ นั่นคือเมฆหายนะสู่สวรรค์เป็นบ่อเกิดหายนะทันที่จะทดสอบว่าสามารถเป็นครึ่งเก้าเซียนอมตะได้หรือไม่ และทิศทางที่เมฆดำทั้งหลายกำลังไปบรรจบกัน ก็เป็นทิศทางที่ตั้งของเจ้าวังเซียนสัญจรอวีเหวินห้าวเฉิน กล่าวจบแล้วสายตาการหรูเยี่ยนก็ละจากเคอเอ๋อไปมองจ้องต้วนหลิงเทียนเขม็ง ตอนนี้ถ้าเจ้าคิดพาพวกเราหลบหนีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเจ้าวังวิญญาณอสุราชีหนานฟง การหรูเยี่ยนที่มองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนไม่ทันที่จะได้พูดจบคำ นางก็ถูกต้วนหลิงเทียนกล่าวขัดจังหวะขึ้นมาชีหนานฟงเจ้าวังวิญญาณอสุรา ต้วนหลิงเทียนยังไม่ทราบถึงเรื่องราวบาดหมางระหว่างวังวิญญาณอสุรากับตำหนักเมคาคราม ดังนั้นพอได้ยินว่าเจ้าวังวังวิญญาณสุราอุราอย่างชีหนานฟงจะเป็นคนขัดขวางเขาตัวเขาย่อมอดตะลึงไปไม่ได้ เพราะตอนนี้ต้วนหลิงเทียนไม่เพียงไม่รู้ถึงความบาดหมางระหว่างเจ้าวังวิญญาณอสุรากับตำหนักเมคาครามเท่านั้น เขากระทั่งยังไม่ทันได้รู้เรื่องที่ฐานะนายน้อยตำหนักเมคาครามของเขาได้ถูกเปิดโปงแล้ว ด้วยมีเผิงไหลเร่งกล่าวเล่าเรื่องราวในที่สุดต้วนหลิงเทียนจึงได้ตระหนัก ศิษย์ปิดสำนักของเจ้าวังวิญญาณยานอุรานั่นเป็นหนึ่งในทัพหน้าที่บุกมายึดตำหนักเมคาครามด้วยเหรอแต่ทว่าสุดท้ายกลับถูกพ่อฆ่ากับยอดฝีมืออีกคนของตำหนักเมคาครามฆ่าทิ้ง ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะตกใจหลังได้รับทราบเรื่องราวดังกล่าว ศิษย์ปิดสำนักของเจ้าวังวังวินอสุรากล่าวได้ว่าอย่างน้อยๆพลังฝึกปรือของมันก็สมควรบรรลุถึงเซียนสวรรค์หกเปลี่ยนไม่ใช่หรือไงแต่ท่านพ่อกับยอดฝีมืออีกคนของตำหนักเมคาครามกลับฆ่ามันได้งั้นเหรอที่แท้ยอดฝีมืออีกคนเป็นใครกันแน่ ว่าแต่ท่านพ่อกลับมีความแข็งแกร่งถึงระดับนี้เชียวเป็นไปได้อย่างไรกัน ในใจต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความตกตะลึงนัก นอกจากนั้นตอนนี้ทั้งเมืองเหรินโม่เชิงก็ได้ล่วงรู้กันหมดแล้วว่ารองเจ้าวังเซียนสัญจรคนใหม่อย่างข้า เป็นนายน้อยตำหนักเมคารามครามขุมคลังของมนุษย์ที่แฝงตัวเข้ามาแถมพวกมันยังบังเอิญได้รูปเหมือนจากข้ามาจากผู้ฝึกตนมนุษย์ในภูมิภาคเบื้องล่างที่ถูกทักษะควันวิญญาณเค้นความ ได้รับทราบเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็สำนึกได้ทันทีว่าครั้งนี้เขาประมาทเกินไปจริงๆหากเขาฉุกคิดเรื่องนี้แต่แรกเขาคงไม่พลาดอะไรง่ายๆแบบนี้ทว่าเรื่องมันผ่านไปนานจนทุกอย่างกระจ่างหมดแล้วเขาจึงไม่คิดว่าในภูมิภาคเบื้องล่างจะยังมีผู้ฝึกตนที่ยังเก็บรูปเหมือนเขาไว้กระทั่งให้ความสนใจเขากันอยู่อีก แถมเจ้าวังวิญญาณอสุราฉีหนานฟงนั่นมันคิดจะฆ่าข้าตั้งแต่เมื่อปีก่อนแต่ด้วยกลัวอวีเหวินห้าวเฉินที่กำลังจะบรรลุครึ่งเก้าเซียนอมตะหาความมันเลยไม่กล้าลงมืออะไรเพียงมาเฝ้ารอข้าด้านนอกคฤหาสน์ประหนึ่งดักกระต่ายหน้าโพรง มันคิดให้ข้าหลบหนีออกไปก่อนถึงจะลงมือฆ่าข้าไม่งั้นก็รอให้เจ้าวังอวีเหวินออกจากการปิดด่านมาฆ่าข้า ลูกตาต้วนหลิงเทียนหดหยีลงทันใดหลังได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่สองตายังเผยประกายเยียบเย็นเรืองวูบ หืม ทันใดนั้นสองตาต้วนหลิงเทียนกลับรีลงอีกครั้งคล้ายพบอะไรบางอย่าง พลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดในร่างข้าเป็นอะไรไปทำไมอยู่ๆมันถึงปั่นป่วนพุ่งพล่านแบบนี้ ต้วนหลิงเทียนพบว่าอยู่ดีๆพลังเสียนสุริยันต้นกำเนิดในร่างของเขาก็พุ่งพล่านปั่นป่วนขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุลักษณะราวกับพวกมันเป็นเด็กน้อยซุกซนได้พบของเล่นใหม่คล้ายพยายามจะพุ่งทะยานออกไปจากร่างของเขาให้ได้ นี่มันสำนึกรู้ฟ้าดินงั้นเหรอ ทว่าทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนพลันตระหนักได้ถึงบางสิ่งยังผลให้เขาตื่นตระหนกไม่น้อย ไม่ทราบเพราะอะไรทั้งๆที่ยังไม่ได้ตั้งสมาธิหากแต่ความรู้สึกราวกับจะเชื่อมต่อกับฟ้าดินของเขายิ่งมายิ่งกล้าแข็งขึ้นเรื่อยๆราวกับเขาได้บังเกิดสำนึกรู้ฟ้าดินไปแล้ว ต้องทราบด้วยว่าปกติแล้วผู้ฝึกตนที่เพิ่งทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนนั้นยังไม่มีใครสามารถบังเกิดสำนึกรู้ต่อฟ้าดินได้จำต้องเข้าฌานสงบใจขยายสำนึกเทวะออกไปพยายามเชื่อมโยงกับฟ้าดินโดยรอบเพื่อทำความเข้าใจและตระหนึกถึง หากไม่กระทำเช่นนั้นไปสักระยะย่อมไม่อาจบังเกิดสำนึกรู้ต่อฟ้าดินได้ ทว่าตอนนี้ในขณะที่พลังเสียนสุริยันต้นกำเนิดของเขาบังเกิดความพุ่งพล่านปั่นป่วนคล้ายจะรีบพุ่งออกไป เขากลับพบว่า สำนึกรู้ฟ้าดินของเขาไม่เพียงบังเกิดขึ้นแล้วส่วนหนึ่งมันกระทั่งยังคงเพิ่มพูนขึ้นตลอดเวลา กระทั่งตอนนี้เขารู้สึกเสมือนได้ผ่านพ้นขั้นตอนการตีความเบื้องต้นจนบรรลุถึงขั้นตอนพื้นฐานไปแล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเมฆหายนะสู่สวรรค์นั่นสินะ หลังต้วนหลิงเทียนลองพินิจเรื่องราวดูสักพักเขาก็ค้นพบร่องรอยบางสิ่ง พลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดในร่างของเขาคล้ายมีการเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นประการหนึ่งกับเมฆหายนะสู่สวรรค์เบื้องบนกระทั่งยังเป็นการเชื่อมโยงที่ละเอียดอ่อนเบาบางถึงขีดสุด หรือว่าต้นเหตุจะเกิดจากพลังสุริยันที่ได้ผสานเข้ากับพลังเซียนต้นกำเนิดของข้ามีความเชื่อมโยงบางประการกับเมฆหายนะสู่สวรรค์บนฟ้านั่น หลังลองตรวจสอบในร่างให้แน่ชัดต้วนหลิงเทียนก็ค้นพบต้นตอของความผิดปกติดังกล่าว พลังสุริยันนั้นเดิมทีเป็นผู้เฒ่าหัวผู้เป็นอีกาทองคำสามขาได้ถ่ายทอดให้เขาและเป็นพลังเฉพาะตัวของอีกาทองคำสามขาที่มีพลานุภาพเหนือพลังใดๆในระนาบโลกียะเพราะมันคือพลังอำนาจจากระนาบเทวโลก ดังนั้นกระทั่งตัวต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ได้มีความแตกฉานในพลังสุริยันสักเท่าไหร่ สิ่งเดียวที่เขารู้ก็คือพลังสุริยันนี้หาได้ง่ายดายไม่ ก่อนหน้านี้ในยามที่พลังฝึกปรือของเขาอ่อนได้ทว่าด้วยพลังอำนาจของพลังสุริยันยามผสานเข้ากับพลังในร่างของเขามันก็หนุนเสริมให้พลังในร่างของเขามีอานุภาพเหนือกว่าพลังของผู้ฝึกตนคนอื่นๆถึงหนึ่งขอบเขต จนหลังๆมานี้แม้ผลลัพธ์จะน้อยลงเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ทำให้เขายังมีพลังเหนือกว่าผู้ฝึกตนในขอบเขตเดียวกันอยู่ดีจนสุดท้ายพอถึงขีดจำกัดของพลังเซียนต้นกำเนิดเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนจริงๆมันถึงจะไร้ข้อได้เปรียบใดๆสืบไป และในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนค้นพบว่าพลังสุริยันของเขาได้บังเกิดความเปลี่ยนแปลงผิดแปลกไปและสมควรมีส่วนเกี่ยวข้องอันใดบางอย่างกับเมฆหายนะสู่สวรรค์นั่นเอง เหนือขึ้นไปบนฟ้านอกคฤหาสน์ เจ้าวังอวีเหวินกำลังจะข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์แล้วงั้นเหรอ ความสนใจของเจ้าวังวิญญาณอสุราฉีหนานฟงก็หันไปจดจ่ออยู่กับบอเมฆหายนะสู่สวรรค์ที่กำลังเคลื่อนมาจากทั่วสารทิศและไปบรรจบกันเหนือคฤหาสน์เจ้าวังเซียนสัญจร ทำให้เจ้าวังวิญญาณอสุราอย่างฉีหนานฟงตระหนักได้ทันทีว่าผู้ที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์นี้ก็คืออวีเหวินห้าวเฉินเจ้าวังเซียนสัญจรแน่นอน จากนี้ไปในเผ่าพันธุ์ปีศาจมนุษย์จักมียอดฝีมือขอบเขตครึ่งเก้าเซียนอมตะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง คิดถึงจุดนี้แววตาเจ้าวังวิญญาณอสุราชีหนานฟงก็ฉายให้เห็นถึงความซับซ้อนประการหนึ่ง ในอดีตแม้อวีเหวินห้าวเฉินจะมีพลังฝีมือเหนือกว่ามัน แต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้เก่งกล้าสามารถเหนือมันมากนักไม่ใช่ว่าจะเอาชนะมันได้ง่ายๆนอกจากนั้นด้วยความที่แต่ละคนล้วนมีฐานะเป็นชนชั้นผู้นำของสามวังหกตำหนักเหมือนกันสถานะในเผ่าปีศาจมนุษย์จึงเรียกว่าอยู่ในระดับเดียวกัน ทว่าตอนนี้อวีเหวินห้าวเฉินกำลังจะกลายเป็นตัวตนครึ่งเก้าเซียนตำตะแล้วนั่นหมายความว่าไม่เพียงแต่พลังฝีมือของอีกฝ่ายจะทิ้งห่างมันไปไกลกระทั่งสถานะของมันในเผ่าพันธุ์ปีศาจมนุษย์ก็กลายเนไม่อาจเทียบชั้นกับอีกฝ่ายได้อีกต่อไป ยามเมื่อครึ่งเก้าเซียนตะปรากฏตัวกระตัวขึ้นในเผ่าปีศาจมนุษย์นั้นสถานะจะกลายเป็นเทียบได้กับประมุขเผ่าพันธุ์ทันที เจ้าวังอวีเหวินกำลังจะข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์แล้วหรือ บ้าน่า เรื่องนี้ใช่มีอะไรผิดพลาดหรือไม่ไฉนรวดเร็วเพียงนี้ สวรรค์นี่เรื่องใหญ่แล้ว ข้าต้องเร่งกลับไปแจ้งท่านเจ้าวัง ข้าเองก็ต้องเร่งกลับไปแจ้งท่านเจ้าตำหนักของข้าด้วย คนของวังและตำหนักอื่นๆที่ตระหนักถึงปรากฏการณ์บนฟ้าก็รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้เจ้าวังเซียนสัญจรกำลังจะชักนำหายนะทันสวรรค์ลงมาเพื่อข้ามผ่านและบรรลุถึงครึ่งเก้าเซียนตำตะ หลังจากสนทนากันด้วยความแตกตื่นอยู่พักหนึ่งร่างเจ็ดร่างที่มาเฝ้าจับตาดูเรื่องราวบนฟ้าเหนือคฤหาสน์ต้วนหลิงเทียนก็เร่งรุดไปแจ้งผู้นำของพวกมันทันที ร่างทั้งเจ็ดนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคนของหนึ่งวังหกตำหนักนอกเหนือจากวังเซียนสัญจรกับวังวิญญาณอสุราและทั้งหมดก็กำลังเร่งรุดไปยังขุมพลังของตัวเพื่อแจ้งเรื่องราวการชักนำหายนะทันสวรรค์ของเจ้าวังเซียนสัญจร เพราะหายนะทันสวรรค์ที่ถูกชักนำมาครานี้ผู้ที่ชักนำมันมาก็คือเจ้าวังเซียนสัญจรและทั้งหมดในเผ่าพันธุ์ปีศาจมนุษย์ย่อมรู้กันดีว่าแทบไม่มีความเป็นไปได้เลยที่ชนชั้นเจ้าวังเซียนสัญจรจะข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ล้มเหลว กล่าวได้ว่าอีกไม่กี่วันหลังจากนี้ในวังเซียนสัญจรจะอุบัติตัวตนครึ่งเก้าเซียนตำตะ เหตุการณ์ดังกล่าวย่อมเป็นเหตุการณ์อันน่าตื่นตระหนกของทั้งเผ่าปีศาจมนุษย์ เช่นนั้นพวกมันจึงคิดเร่งรุดกลับไปขุมพลังของตัวเองให้เร็วที่สุด ต้องแจ้งข่าวใหญ่นี้ให้ผู้นำของพวกมันรับทราบ หืม ไม่นานหลังจากที่คนของหนึ่งวังหกตำหนักที่มาจับตาดูเรื่องราวได้เหินร่างจากไปเจ้าวังวิญญาณอสุราชีหนานฟงคล้ายสังเกตเห็นบางสิ่งลูกตาของมันหดหยีลงเร่งก้มลงไปมองที่คฤหาสน์เบื้องล่างทันที ในสายตาปรากฏร่างชายหนุ่มในชุดสีม่วงหอบหิ้วสตรีสามคนเหินลอยขึ้นมาบนฟ้า นอกจากนี้ยังมีอีกร่างเหินตามติดมาอยู่ด้านหลัง นายน้อยตำหนักเมคาคราม ต้วนหลิงเทียน สายตาของชีหนานฟงเจ้าวังวิญญาณอสุราจับจ้องมองเขม็งไปยังร่างในชุดสีม่วงก่อนใครแววตายังเริ่มฉายชัดถึงเจตนาฆ่าฟัน เจ้าวังวิญญาณอสุรางั้นเหรอ แทบจะพร้อมกันกับที่เจ้าวังวิญญาณอสุราชีหนานฟงหันมาจับจ้องต้วนหลิงเทียนก็เห็นได้ชัดเจนถึงเจตนาฆ่าฟันที่ฉายชัดในแววตาแถมรังสีสังหารนั่นราวกับจะพุ่งยิงออกมาจากลูกตาก็ไม่ปาน คิดหนีงั้นเหรอ เมื่อเห็นความเคลื่อนไหวของต้วนหลิงเทียนมุมปากชีหนานฟงยกสยะกล่าวค่อนแค่ออกมาด้วยคิดว่าต้วนหลิงเทียนกำลังจะหนี เหตุผลที่มันคิดแบบนี้ย่อมเป็นธรรมดาเพราะมันลองคาดคิดจากมุมมองของต้วนหลิงเทียน ในสายตามัน ต้วนหลิงเทียนสมควรรู้สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างดี ภายในวังเซียนสัญจรก็ถูกเจ้าวังอย่างอวิเหวินห้าวเฉินเพ่งเล็งหากออกนอกวังเซียนสัญจรก็เป็นมันเจ้าวังวิญญาณอสุราผู้นี้ที่คอยท่า ตอนนี้ด้านอวีเหวินห้าวเช่าเฉินกำบันลงมาและอีกไม่นานก็จะบรรลุถึงครึ่งก้าวเซียนอมตะ ต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามของผู้ที่กำลังจะกลายเป็นครึ่งก้าวเซียนอมตะมันไม่เชื่อว่าต้วนหลิงเทียนยังจะหาญกล้าอยู่ในวังเซียนสัญจรสืบไป เช่นนั้นมันจึงคิดว่าต้วนหลิงเทียนไม่พ้นต้องกำลังคิดจะหลบหนีออกไปจากวังเซียนสัญจรแน่นอน ไปกันเถอะ ต้วนหลิงเทียนละสายตาจากร่างฉีหนานฟงเจ้าวังวิญญาณอสุราก่อนที่จะกล่าวบอกทุกคนทั้งหอบหิ้วร่างสตรีทั้งสามเหินออกไป เผิงไหลที่ได้ยินคำต้วนหลิงเทียนก็เร่งรุดตามติดมาไม่ห่าง หืมทิศทางนี่มัน มิใช่ทิศทางที่ตั้งคฤหาสน์ท่านเจ้าวังหรือไร ทว่าหลังเหินร่างติดตามต้วนหลิงเทียนไปพักหนึ่งเผิงไหลที่มองไปเบื้องหน้าสูงขึ้นไปบนฟ้าก็เห็นแพเมฆหายณสู่สวรรค์ สถานที่พวกมันกำลังจะไปมิคาดกลับเป็นที่ตั้งคฤหาสน์เจ้าวังเซียนสัญจร แต่เดิมเผิงไหลคิดว่านายท่านของมันจะตีฝ่าล้อมหลบหนีออกจากวังเซียนสัญจรแต่มันไม่คิดไม่ฝันเลยว่านายท่านของมันผู้นี้กลับกำลังมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์เจ้าวังเซียนสัญจร จังหวะนี้มันอดไม่ได้ที่จะสับสนขึ้นมา อันที่จริงก็ไม่ใช่แค่มันคนเดียวที่ไม่เข้าใจ สารเลวน้อยนั่นมันคิดทำอะไรอีก คิดจะไปรอรับความตายหรือไง เจ้าวังวิญญาณอสุราฉีหนานฟงที่คิดว่าต้วนหลิงเทียนต้องหลบหนีออกจากวังเซียนสัญจรแน่แต่มันกลับพบว่าต้วนหลิงเทียนไม่เพียงแต่ไม่คิดจะหนีออกนอกวังแต่กลับยังมุ่งไปยังจุดศูนย์กลางของวังเซียนสัญจร แถมที่นั่นยังเป็นที่ตั้งคฤหาสน์เจ้าวังเซียนสัญจร หืมคนผู้นั้นต้วนหลิงเทียน รองเจ้าวังคนใหม่ของวังเซียนสัญจรมิใช่หรือ ขณะเดียวกันคนของหนึ่งวังหกตำหนักที่รั้งอยู่ก็พบเห็นต้วนหลิงเทียนกับกลุ่ม รองเจ้าวังคนใหม่ของวังเซียนสัญจรอันใด เจ้านั่นมันคือนายน้อยตำหนักเมคาครามขุมพลังของพวกมนุษย์สวะ อะไรกันนั่นมันคิดจะไปที่ใดทิศทางที่มันกำลังมุ่งหน้าไปมิใช่ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวังเซียนสัญจรหรือไรใหญ่มันไม่รีบหนีแต่กลับเลือกไปที่นั่น หรือว่ามันจะไม่รู้ทาง เหลวไหลเรื่องพันนั้นไหนเลยจะเป็นไปได้มันอยู่ในวังเซียนสัญจรมาสามปีแม้เวลาส่วนใหญ่จะปิดด่านบ่มเพาะแต่กับอีแค่ทิศทางออกจากวังเซียนสัญจรอยู่ทางใดไหนเลยมันจะยังไม่รู้ได้ ข้าก็ว่างั้น ความเคลื่อนไหวนี้ของต้วนหลิงเทียนไม่เพียงแต่ทำให้เผิงไหลกับฉีหนานฟงอึ้งกระทั่งคนของหนึ่งวังหกตำหนักที่เหลือยังตะลึง ด้วยไม่ทราบจริงๆว่าต้วนหลิงเทียนคิดจะทำอะไรกันแน่ ในบรรดาผู้ที่ลอยล่องบนฟ้าดูเรื่องราวยังมีอาวุโสของวังเซียนสัญจรอยู่ด้วยไม่กี่คน ตอนนี้พอเห็นต้วนหลิงเทียนกำลังมุ่งหน้ายังเคหสถานของเจ้าวังพวกมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้วนหลิงเทียนคิดจะทำอะไร ทางที่มันกำลังเหินมุ่งไปไม่ใช่ที่ตั้งของคฤหาสน์ท่านเจ้าวังหรือไร หรือมันคิดจะไปสวามิภักดิ์กับท่านเจ้าวัง และหวังให้ท่านเจ้าวังของพวกเราละเว้นชีวิตมัน ถึงแม้พวกมันจะบังเกิดความคิดที่ว่าขึ้นมาแต่พวกมันก็ยากจะเชื่อได้ลงคอว่าต้วนหลิงเทียนคิดกระทำเช่นนั้นจริงๆแล้วไฉนต้วนหลิงเทียนถึงทำแบบนี้ อีกฝ่ายคิดไปที่นั่นทำอะไร แล้วคิดจะทำอะไรกันแน่ รู้สึกว่ายิ่งเข้าใกล้สถานที่สถานที่เมฆหายนะกำลังมาบรรจบกันมากเท่าไหร่พลังสุริยันที่ผสานกับพลังเซียนต้นกำเนิดของข้าก็ยิ่งพุ่งพล่านปั่นป่วนมากขึ้นราวกับใจกลางที่เมฆหายนะสู่สวรรค์มาบรรจบกันนั่นมีบางสิ่งกำลังเรียกหามันอยู่แต่ไม่ว่าจะคืออะไรคำตอบทั้งหมดต้องอยู่ใจกลางนั่น ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจอย่างลับๆขณะเหินร่างพร้อมพาเคอเอ๋อกับลูกสาวรวมถึงการหรูเยี่ยนมุ่งหน้าไปยังใจกลางวังเซียนสัญจร แถมในระหว่างที่เข้าใกล้มันสำนึกรู้ฟ้าดินกลับค่อยๆลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ถึงแม้ความเร็วในการเข้าใจจะไม่ได้รวดเร็วมากนัก แต่ทั้งหมดเป็นเพราะข้าเพิ่งทะลวงผ่านกระนั้นสำนึกรู้ฟ้าดินของข้าตอนนี้ก็เหนือกว่าผู้ที่เพิ่งทะลวงเสียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนไปไม่กี่ปีแล้ว ที่สำคัญยิ่งเข้าไปใกล้ใจกลางนั่นเท่าไหร่สำนึกรู้ต่อฟ้าดินของข้าก็ยิ่งยกระดับความเร็วในการเข้าใจถึงแม้จะแค่เล็กน้อยแต่มันก็ยังเพิ่มพูนขึ้นตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงเลือกที่จะพาทั้งสามรวมถึงเผิงไหลไปยังใจกลางที่มอคอหายนะสู่สวรรค์นั่นมาบรรจบ เขาสังหรณ์ใจอย่างประหลาด ว่าสถานที่แห่งนั้นจะมอบผลเลิศล้ำให้เขา กระทั่งผลลัพธ์ยังไม่ใช่เล็กน้อย มองจากความเร็วในการสำนึกรู้ฟ้าดินแล้วก็พิสูจน์เรื่องนี้ได้ชัดเจน ด้วยสำนึกรู้ฟ้าดินของข้าตอนนี้หากใช้พลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดหลักก็ พอคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็ยกมือขึ้นมาก่อนที่มวลพลังสุดไพศาลขุมหนึ่งจะปะทุออกจากฝ่ามือทันใดนั้นความว่างเปล่าโดยรอบก็ถึงกับสถานสะเทือนขึ้นมาทันใด ไม่ผิดจริงๆมันทรงพลังขึ้นอย่างมาก จังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนพลันตระหนักได้ชัดเจน พลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดที่เขาเร่งเร้าออกมาคล้ายมีสายใยที่มองไม่เห็นประการหนึ่งเชื่อมโยงกับฟ้าดินอย่างลึกซึ้ง การเชื่อมต่อตอนนี้แม้จะยังอ่อนแอแต่ก็มีอยู่จริง เหตุผลที่ข้ารู้สึกว่าความเชื่อมโยงนี้ยังอ่อนแอเป็นเพราะสำนึกรู้ฟ้าดินของข้ายังไม่ถ่องแท้พออย่างตอนเจ้าวังเซียนสัญจรนั่นขณะมันลงมือต่อสู้พลังเซียนต้นกำเนิดของมันกลับสั่นพ้องกับพลังฟ้าดินอย่างมากทำให้อานุภาพพลังเซียนต้นกำเนิดของมันทวีความร้ายกาจมากขึ้นถึงขนาดนั้น ต้วนหลิงเทียนยังจดจำฉากเรื่องราวเมื่อสามปีก่อนได้อย่างชัดเจน กระบี่ที่เขาใช้ออกด้วยพลังทั้งหมดกลับถูกอวีเหวินห้าวเฉินใช้ฝ่ามือพลังหยุดเอาไว้ได้อย่างง่ายดายราวกับของเด็กเล่น จากนั้นอวีเหวินห้าวเฉินเพียงใช้นิ้วดีดกระบี่เขากลับมาอย่างไร้เรื่องราวหากแต่พลังอำนาจที่แฝงอยู่ในกระบี่กลับไม่ใช่ชั่วสร้างความตกตะลึงให้เขานัก วินาทีนั้นเขาสัมผัสได้ชัดเจนดีถึงความน่าสะพรึงกลัวของเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่มีสำนึกรู้ฟ้าดินในระดับหนึ่ง และเป็นที่แน่นอนแล้วว่าสำนึกรู้ฟ้าดินของอวีเหวินห้าวเฉินในตอนนั้นเจียนถึงขีดจำกัดเต็มที หาไม่แล้วมันคงไม่สามารถชักนำหายนะทันสวรรค์ให้ปรากฏก็ได้ในเวลาแค่สามปี ถึงแม้ว่าจะต้องการโอกาสที่เหมาะสมในการชักนำหายนะทันสวรรค์ หากแต่โอกาสที่ว่าหากมิใช่ผู้ที่มีสำนึกรู้ฟ้าดินถึงในระดับหนึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะพบพานโอกาสดังกล่าว จากคฤหาสน์ที่ข้าเคยอยู่ระยะทางก็ไม่ได้ไกลอะไรแต่สำนึกรู้ฟ้าดินของข้ากลับระรุถึงระดับนี้แล้ว ในระหว่างที่หงายมือเร่งเร้าพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดออกมาต้วนหลิงเทียนย่อมสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจของมันที่เพิ่มพูนขึ้นตามระดับสำนึกรู้ฟ้าดินของเขา ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนจดจ่ออยู่กับการเชื่อมโยงอันลึกซึ้งบางประการจากพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดกับฟ้าดินจนไม่ได้แยแสเจ้าวังวิญญาณอสุราฉีหนานฟงที่เหินร่างติดตามมาแม้แต่น้อย เพราะเขารู้ดีว่าตราบใดที่เขายังอยู่ในเขตวังเซียนสัญจรให้ฉีหนานฟงมีความกล้ามากกว่านี้อีกสิบเท่ามันก็ไม่กล้าลงมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อวีเหวินห้าวเฉินเจ้าวังเซียนสัญจรกำลังจะทะลวงถึงครึ่งก้าวเซียนอมตะในอีกไม่กี่วันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ฉีหนานฟงยังจะกล้าลงมือใดๆตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ถึงสถานการณ์เรื่องราวอย่างกระจ่าง ตราบใดที่เขาไม่ออกนอกเขตวังเซียนสัญจรฉีหนานฟงก็ไม่มีวันกล้าทำร้ายเขา สำหรับเจ้าวังเซียนสัญจรอย่างอวีเหวินห้าวเฉินนั้นต้วนหลิงเทียนไม่อาจไม่หวั่นเกรงแต่เขาก็ต้องการทำตามความต้องการของพลังสุริยันที่กำลังพุ่งพล่านในร่างราวกับมันถูกบางสิ่งเรียกหา ดูเหมือนว่าณจุดที่เมฆาหายนะสู่สวรรค์มาบรรจบกันนั่นมีอะไรบางอย่างกำลังเรียกหาพลังสุริยัน ในใจเขาบังเกิดลางสังหรณ์อันแรงกล้าประการหนึ่ง เขาไม่อาจพลาดโอกาสนี้ไปได้เด็ดขาด พลังสุริยันนั้นมาจากผู้เฒ่าหัว และยังเป็นพลังอำนาจของระนาบเทวโลกเป็นพลังที่เหนือล้ำยิ่งกว่าพลังใดๆในระนาบโลกียะทั้งมวลมีอำนาจหนุนเสริมให้พลังของข้าเหนือล้ำกว่าขอบเขตเดียวกันอย่างทาบไม่ติด ตอนนี้ณใจกลางที่เมฆาหายนะสู่สวรรค์ถูกอวีวินเฮาชาวเวอร์ชักนำมาไปบรรจบกันกลับมีบางอย่างกำลังเพรียกหาพลังสุริยันอย่างประหลาด และยิ่งข้าเข้าใกล้จุดที่เมฆหายนะสู่สวรรค์มาบอบรรจบกันมากเท่าไหร่ไม่เพียงแต่พลังสุริยันในร่างยิ่งปั่นป่วนพุ่งพล่านราวกับกำลังจะเดือดสำนึกรู้ฟ้าดินของข้ายังเพิ่มพูนสูงขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนจะมีแต่ผลดีกับข้าไม่มีอันตรายใดๆในระหว่างเหินร่างไปต้วนหลิงเทียนก็ได้ชั่งน้ำผลได้ผลเสียในใจ เขาเองก็ได้คิดทบทวนเรื่องจะไปยังณจุดนั้น กับเรื่องที่จะถอยหนีออกไปจากที่นี่ เขาไม่ใช่ตัวโง่งที่คิดจะไปรนหาที่ตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ข้างกายยังมีภรรยากับลูกสาวของเขาอยู่ด้วยแบบนี้ นี่เจ้าคิดจะทำบ้าอะไรกันแน่ตอนนี้เจ้าไม่เพียงแต่จะไม่พาพวกเราหนีออกจากวังเซียนสัญจร แต่เจ้ายังมุ่งหน้าไปทางคฤหาสน์เจ้าวังเซียนสัญจรนั่นอีกหากเจ้าอยากตายก็ไปตายคนเดียว อย่าได้ลากซือหลิงกับเคอเอ๋อให้ตายตกไปกับเจ้า การหรูเยี่ยนที่อดทนมานาน พอเห็นว่าต้วนหลิงเทียนยังมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์เจ้าวังเซียนสัญจรไม่เลิก นางก็ทนไม่ไหวสืบไประเบิดโพล่งออกมาอย่างเกรี้ยวกราด พี่หญิงข้าเชื่อว่าที่พี่เทียนกระทำเช่นนี้ย่อมมีเหตุผลท่านอย่าได้กังวลเลย และแทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่การหรูเยี่ยนร้อนใจจนทนไม่ไหวระเบิดโพล่งออกมานั้นเคอเอ๋อก็กล่าวปลอบนางออกมาทันที เห็นได้ชัดว่านางเชื่อใจต้วนหลิงเทียนอย่างไร้เงื่อนไข ใช่แล้วท่านป้า ท่านพ่อไม่คิดร้ายกับพวกเราหรอก ต้วนซือหลิงยังหันไปพยักหน้ากล่าวกับการหรูเยี่ยน เห็นแบบนี้การหรูเยี่ยนถึงกับอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออก ต้วนหลิงเทียนเหลือบมองการหรูเยี่ยนเล็กน้อยแต่ไม่คิดจะตอบอะไรนาง ด้วยพลังของข้าตอนนี้หากไม่ใช้ตราผนึกมารข้าไม่ใช่คู่มือของเจ้าวังวิญญาณอสุราชีหนานฟงกับเจ้าวังเซียนสัญจรอวิเหวินห้าวเฉินแน่นอนและต่อให้ใช้ตราผนึกมารจริงโอกาสฆ่าพวกมันได้กับฆ่าไม่ได้ก็แทบจะพอๆกัน เกิดข้าเลือกหนีไปแล้วดันใช้ตราผนึกมารฆ่าชีหนานฟงไม่ได้ขึ้นมา งั้นจะหนีไปตอนนี้หรือจะมุ่งหน้าไปยังสถานที่สถานที่อวีเหวินห้าวเฉินอยู่ผลลัพธ์มันก็แทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย แถมตอนนี้จะอย่างไรอวีเหวินห้าวเฉินก็ยังไม่ใช่ครึ่งเก้าเซียนอมตะถ้าตราผนึกมารสามารถฆ่าชีหนานฟงได้นั่นหมายความว่ามันก็สามารถฆ่าอวีเหวินห้าวเฉินได้เช่นกันในเมื่อจะหนีไปหรือจะเข้าไปยังจุดศูนย์กลางก็มีผลลัพธ์ไม่แตกต่างกันแบบนี้ ถ้างั้นทำไมข้าจะไม่ลองทำตามเสียงเรียกหาพลังสุริยันมุ่งหน้าไปยังใจกลางณจุดที่เมฆหายนะสู่สวรรค์มาบรรจบกันดูสักครา บางทีที่นั่นอาจจะมีวาสนาบางประการรอข้าอยู่ก็เป็นได้